สวัสดีครับเช้านี้หลังจากที่เราจิบกาแฟแล้วนะ เรามีเศษอาหารในครัวเรือนเราก็มาแบ่งปลาที่อยู่ในคลองนะ แล้วก็ ถือว่าเป็นการทำทานเป็นการทำบุญนะ ทำให้จิตใจเราผ่องใส ไปดูว่าวันนี้น้าเล็กมีอะไรมาฝากเด็กๆที่อยู่ในคลองกัน เนี่ยเศษข้าวเศษอาหารที่อยู่ในครัวเรือนเรานะกินไม่หมดนะเนี่ยก็ เป็นอาหารที่ เศษเหลือก็มาแบ่งปลาในคลองกินนะเนี่ย เศษข้าวเศษ ผักเศษอะไรเขากินได้ทั้งนั้นแหละนะ เนี่ย เด็กๆมารอกันละนะ อ่ะมา พวกขนมพวกอะไรเนี่ย ที่เรากินไม่หมด มันจะบูดจะเสียแต่ว่า ปลาเขากินได้นะเห็นไหม มากันแล้วเนี่ยนะฮะ โอ้ดูหางสวยๆแวบๆนะ ปลาแรดฮะนะโอ้โหเนี่ย ตัวไหนเขากินได้เขาก็เอาไปตัวไหนกินไม่ได้ โน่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 ตัวโน้นโน่นเอาไปกินโน่นไกลๆโน่น นะ อิ่มอร่อยเขาละ เนี่ย พวกขนมปังพวกอะไรเขาก็กินได้นะ ปลาเล็กปลาน้อยก็กินได้นะพวก หอยพวกอะไรเนี่ย กุ้งฝอย นะก็มีอาหารกิน นี่แหละความสุขของ เรานะเมื่อกี้อ่ะ โยนไปไกลๆเลยเผื่อ ตัวไหนที่ไม่กล้ามาเราก็จะได้กินด้วย นะ เนี่ยมีทั้งพริกมีทั้งอะไรโอ้โห กินได้ฮะ บางตัวอาจจะชอบเผ็ดก็ได้ <laughs> นี่ฮะ นี่แหละฮะความสุขของน้าเล็กก็แค่นี้แหละนะ เห็นนะเด็กๆเรามาเพียบเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ